ถามว่า แล้วผมจะมาคุยทำไมไอ้เรื่องโซล่าเซลล์เนี่ย พอดีว่าผมอ่ะไปรีวิวรถมา ora good cat นะครับ เป็นรถไฟฟ้า ใช้รถไฟฟ้าก็คุ้มเพราะว่ามีโซล่าเซลล์ คือถึงชาร์จเต็มถังทีหนึ่งวิ่งได้ห้าร้อยโลใช้ชาร์จทีหนึ่งสองร้อยกว่าบาท ตอนนี้อยู่ดาดฟ้านะครับ กำลังขึ้นโซล่าเซลล์กันอยู่ เดี๋ยวจะทำโซล่าเซลล์นะครับ ใช้กันเองที่บ้านนะ ขอลองกลับบ้านตัวเองก่อนนะครับ ว่ามันจะลดไปเท่าไหร่นะ ก็กะว่าใช้แล้วกลางวันจะได้เปิดแอร์ได้เนาะ บ้านเรามันเป็นบ้านเมืองเป็นเมืองร้อนเนี่ยแดดมันแรงอยู่แล้วครับ มันได้ใช้อยู่แล้วแหละโซลาร์เซลล์
แผงนะ เป็น monopoly นะครับ สร้างไฟเท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปคำนวณเอาผมลืมไปหมดแล้ว ลืมวิธีคำนวณไฟหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเอานะครับ ว่ามันสร้างไฟได้เท่าไหร่ มันจะประหยัดไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
Max Power นะครับ สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะ Max Volt สามสิบสี่ โวลต์นะครับ เขาจะมีขั้ว บวกกับขั้วลบที่แผงนะครับ
Max Power
เขาจะเขียนไว้เลยนะ แล้วหกแผงเรามาต่ออนุกรมกันนะครับ อันนี้เป็นกล่องชุดฟิวส์นะครับ แล้วก็เป็นตู้ อันนี้เป็นตู้อินเวอร์เตอร์นะ ที่ผมบอกว่าขนาด สาม เค คือ สาม กิโลวัตต์ หรือว่า สาม สามพัน สามพัน วัตต์ฮาวนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สี่โมงเย็นละ คือมันผลิตได้แค่ สี่สิบเอ็ด วัตต์แล้ว มันผลิตได้น้อยลงน้อยลง เพราะว่าแดดมันเริ่มตกแล้ว แล้วฝนมันก็จะตกด้วย เนี่ยเห็นไหมเขาบอกโมเดล สาม เค นะ สักครู่เดี๋ยวขอผมดูก่อน ผมไม่ค่อยได้มายืนดูเหมือนกัน เนี่ยโมเดล สาม เค เวอร์ชัน ห้าจุดสองห้า E total ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบสอง เค กิโลวัตต์ฮาวอ่า E today วันนี้ได้ สิบสามจุดหนึ่ง เค นะครับ ก็คือตั้งแต่เขาทำงานวันนี้ก็คือตัวตั้งแต่ตัวโซลาร์เซลล์ผลิตผลิตไฟวันนี้ได้ สิบสามจุดหนึ่ง เค นะครับ ก็ไฟผมเดินลงมาทางนี้ รางก็เก็บแบบเนี้ย นิดนึงนิดนึงนะ นิดนึงทำกันเองเนาะ ลงรางลงมาอ่าฮะ แล้วก็แยกกันนะครับ แยกซ้ายขวา ชุดไฟที่เขาลงมาจากข้างบนนะ ชุดไฟที่ลงมาจากข้างบนมันแยกมาซ้ายนะครับ แล้วก็มาเข้าชุดนี้ก่อน เข้าตู้ก่อน มีเบรกเกอร์ตัดนะครับ เอาไว้ตัดไฟนะครับ มีตัด มีชุดไฟ ดี ซี ชุดไฟ เอ ซี นะครับ เขาอยู่ใน อยู่ อยู่ในกล่องเดียวกันนะ ชุดไฟ เอ ซี ข้างเนี้ย ไฟวิ่งเข้ามาที่เบรกเกอร์นะครับ แล้วก็จะวิ่งออกมา แล้วก็จะมาเข้าตู้ทางนี้ เข้าตู้ทางนี้ ส่วนคู่นี้จะเป็นไฟบวกลบของโซลาร์เซลล์นะครับที่ลงมาจากหลังคาข้างบนนะก็มาเข้าเบรกเกอร์เบรกเกอร์ตัดต่อวงจรแล้วก็ลงมาทางนี้นะนี่เนี่ยวิ่งขึ้นมาเข้าตรงนี้โอเคผมอยู่ตรงโต๊ะทำงานผมแล้วนะ ไมค์มันเสีย เมื่อวานไปถ่ายรถอ่ะถามว่า แล้วผมจะมาคุยทำไมไอ้เรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยพอดีว่าผมอ่ะ ไปรีวิวรถมา ora good cat นะครับเป็นรถไฟฟ้า เราจะมาอธิบายกันเพราะว่าในคลิปผมจะพูดถึงว่าปริมาณปริมาณของแบตเตอรี่ที่เขาประจุไฟได้นะครับตัวต่ำเขาบอกว่า สี่สิบเจ็ด เค นะ สี่สิบเจ็ด เค ส่วนตัวที่เป็นตัวท็อปอ่ะเขาบอกว่าใส่ได้ หกสิบ เค นะครับแบตเตอรี่ไซส์ของเขาเท่ากันแต่ว่ามันต่างกันที่ความตัวแบตเตอรี่จุได้มากน้อยเท่าไหร่ทีนี้ อะไรคือ สี่สิบเจ็ด เค นะอะไรคือ หกสิบ เค แล้วไอ้ไอ้บ้านผมเนี่ยที่ที่มีโซลาร์เซลล์เนี่ย สาม เค เนี่ยมันคืออะไร นะอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังงี้ ค่าอ่าปริมาณไฟฟ้านะครับที่ใช้นะลองลองเราลองดูที่ อุปกรณ์ไฟฟ้าเอาง่ายๆเตารีด เตารีดหนึ่งตัวนะครับเขาบอกว่า หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งพัน วัตต์ก็ หนึ่งพัน วัตต์ก็คือ หนึ่ง เค นะครับก็คือ หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่ง เค หนึ่งกิโลนะ ถ้าคุณเปิดเตารีดนะครับเบอร์แรงสุดของเขานะหนึ่งชั่วโมงมันจะกินไฟหนึ่งหน่วยไฟฟ้าหนึ่งหน่วยไฟฟ้าก็คือหนึ่งกิโลวัตต์นะครับ หนึ่ง เค นี่คือหนึ่งหน่วยไฟฟ้าหนึ่งหน่วยไฟฟ้าบ้านเราก็สี่บาท ก่อนผมจะไปถ่ายคลิปรถผมก็มานั่งดูว่า จริงๆความจุแบตเตอรี่มันเป็นมิลลิแอมไม่ใช่เหรอเราก็ดูจาก power bank นะเราต้องแยกกันนะครับมันจะมันจะไม่เหมือนกันนะ คือข้อมูลลึกๆนะครับขออนุญาตนะไม่ทราบ ยังทำการบ้านไม่สุดนะเราดูแล้วยังไม่เข้าใจแต่ว่าอันเนี้ยอันที่ผมเข้าใจนะแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเขาเข้าใจนะถ้าจะแบบว่าถ้าจะแบบว่าจะแบบเอาแบบละเอียดยิบนะแนะนำครับ Google เราหาข้อมูลดูและอ่านแล้วให้เข้าใจนะอันนี้ผมอธิบายใน ทฤษฎีในในในทางที่ผมเข้าใจนะไม่ใช่ทฤษฎีผมคือในที่ผมเข้าใจนะ สมมุติโซลาร์เซลล์บ้านผม ไม่ต้องสมมุติอ่ะ มันเมื่อกี้ไปดูเห็นไหมมันบอกว่าวันนี้ผลิตไฟได้ สิบสามจุดหนึ่ง เค เท่ากับวันนี้มันผลิตไฟได้สิบสามหน่วย ถูกไหม โซลาร์เซลล์ที่เขาคำนวณกันนะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีเก้าแผงเดี๋ยวดูก่อนนี้ไม่กดไปเท่าไหร่ มันมีเก้าแผงข้างบนนะ ผลิตไฟได้ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ คือผลิตแบบสูงสุดนะที่เขาทำได้แต่ว่าพอไฟมันมาเอื่อยๆอ่ะมันก็จะผลิตไฟได้น้อยแบบเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปดูเห็นไหมสี่สิบ สี่ สี่สิบวัตต์ไม่ถึงสี่สิบวัตต์ดีเห็นไหมนั่นแหละก็คือเขาจะเป็นปริมาณปริมาณไฟฟ้าที่แบบว่า อ่าคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้น แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่มันผลิตไฟอ่ะ แผงหนึ่งเขาบอกว่าผลิตได้สามร้อยแปดสิบวัตต์ ลบไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออลบไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำไม่ได้ว่า สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลบลบออกไปเลยนะครับเพราะว่ามันผลิตไฟสูงสุดมันก็ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง สามพันแปดร้อย ยังไงก็ไม่ถึงสามร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ เพราะนั้นที่ผมใส่ไปเก้าแผงทั้งหมด สามพันสี่ร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับหรือ สามเค กว่าๆมันยังไม่เกินตู้นะผมเคยไปดูแล้วตอนมันพีคสุดๆนะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ กว่าๆยังไม่ถึงยังไม่ถึงสามเลย เพราะนั้นเวลาเราติด ตู้เขาก็จะมีเผื่อไว้เขาจะมีเผื่อ overload ไปด้วยอ่ะเราเราวกกลับมาเรื่องรถ รถ เอาตัวท็อปเขาแล้วกันอ่า Ora Good Cat ตัวท็อปเขานะ ประจุไฟได้ อ่า หกสิบ เค หมายความว่า เขาสามารถจ่ายไฟจ่ายพลังงานไฟฟ้าออกมาได้ หกสิบ กิโลวัตต์ต่อหนึ่งชั่วโมงก็คือสมมุติว่ารถเขา สมมุติว่ามอเตอร์มอเตอร์ของมอเตอร์ตัวหนึ่งของเขาอ่ะ ใช้ไฟใช้พลังงานหกสิบ หกสิบ กิโลวัตต์ก็คือมันจะวิ่งได้หนึ่งชั่วโมงนะ ถูกไหม ก็คือหนึ่งชั่วโมง ปล่อยไฟได้หกสิบกิโลวัตต์ทีนี้มอเตอร์มันมันกินไม่ถึงอยู่แล้วยังไงมันก็ไม่ถึง เขาก็เลยคำนวณออกมาเป็นระยะทางให้เรานะครับว่าไอ้มอเตอร์เท่านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกินกระแสไฟเท่าไหร่ผมไม่ไม่ไม่ได้ไปดูชีตเขาไม่เขาไม่ได้มีเขามีบอกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้ไปดูแต่เขาคำนวณออกมาแล้วนะว่าหกสิบ หกสิบกิโลวัตต์เขาอะสามารถวิ่งได้ห้าร้อยกิโลเขาก็จะมีสูตรคำนวณของเขา เรามาเข้าเรื่องที่เราต้องรู้ดีกว่า หกสิบ หกสิบกิโลวัตต์หมายความว่า แบตเตอรี่ประจุไฟได้หกสิบหน่วย เอากลมๆง่ายๆเลยหกสิบกิโลวัตต์ก็คือหกสิบหน่วยไฟฟ้า ถ้าเราเติมจากศูนย์ถึงหกสิบ กิโลวัตต์ถึงหกสิบหน่วยของของรถอ่ะก็เท่ากับว่าใช้ไฟหกสิบหน่วยที่บ้านถ้าเราเสียบปลั๊กชาร์จนะ หนึ่งหน่วยไฟฟ้าตอนเนี้ยกลมๆนะมันถูกกว่านี้กลมๆเลยเอาสี่เอาสี่บาทคำนวณกลมๆ สี่บาทเอาสี่ หนึ่งหน่วยเท่ากับสี่บาท หกสิบหน่วย คูณด้วยสี่ ถ้าเกิดถ้าคุณชาร์จแบตเตอรี่เต็ม คุณต้องใช้คุณต้องจ่ายค่าไฟที่บ้านอ่ะสองร้อยสี่สิบบาท นะก็คือคุณจอดจอดกลางคืนอ่ะจอดชาร์จไว้ทีนี้ ไอ้รถ ora เนี่ยเขาขายมาเขาจะมีตู้ชาร์จมาให้ที่บ้านด้วยอ่าคือราคาล้านราคาล้านกว่าเนี่ยเขาก็จะมีแถมตู้ชาร์จมาให้ด้วย เราก็ชาร์จตัวนั้นอ่ะมันก็จะได้ประมาณเห็นเขาบอกว่า แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะ ก็ผมดูข้อมูลจากช่องอ่าอูสปินนายนะขออนุญาตช่องนี้เขาข้อมูลเขาแน่น ก็คือเขาบอกเลยว่าประมาณสิบชั่วโมงจากตู้นะ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าจากตู้จากตู้ที่จะชาร์จเข้าไปในรถนะไม่ใช่จากที่ชาร์จที่ชาร์จแบบว่าที่ชาร์จฉุกเฉินนะที่ชาร์จฉุกเฉินเขาใช้เวลายี่สิบชั่วโมงนะครับที่เสียบปลั๊กบ้านอ่ะ ก็คือมันประจุไฟฟ้าได้น้อยกว่าได้ช้ากว่าเพราะนั้นคำนวณง่ายๆห้าร้อยโลชาร์จไฟสองร้อยสี่สิบชาร์จไฟสองร้อยสี่สิบบาทชาร์จไฟบ้านนะแต่ถ้าไปชาร์จข้างนอกตามสถานีชาร์จคุณไม่ต้องใช้เวลาถึงสิบชั่วโมงนะคุณใช้เวลาแค่ ชั่วโมงเดียวมันก็เต็ม เพราะว่าตู้มันสามารถอัดได้เลยประจุไฟได้หกสิบหน่วยต่อชั่วโมง ถึงถึงมันจะอัดได้หกสิบหน่วยนะ มันก็ต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงถูกไหมเพราะว่ามันเป็นหกสิบหน่วยต่อชั่วโมง มันไม่ใช่หกสิบ หกสิบหน่วยต่อนาทีถูกไหมเขาคิดค่าเป็นชั่วโมง ไม่รู้ถึงตรงนี้แล้วงงไหม แล้วทีนี้เข้าใจหรือยังว่ามันเกี่ยวอะไรกับโซลาร์เซลล์บนบ้าน เพราะนั้นถ้าผมติดโซลาร์เซลล์บนบ้าน ใช้ไฟ ตู้ สาม เค วันนี้แดดค่อนข้างดี ไฟก็เลยได้เยอะหน่อยได้ สิบสาม หน่วย ผมเอามาชาร์จในรถ ผมสมมุติผมมีรถ ora นะ ผมมีสมมุติผมถูกหวยแล้วผมไปซื้อมาอะไรเงี้ยนะ ผมมีรถ ora คันหนึ่งนะ ผมชาร์จไฟ รถเต็ม หกสิบ หน่วย ผมใช้ไฟหลวงแค่เท่าไหร่อ่ะ เอาลบลบสิบสามหน่วยไปอ่ะ หกสิบ ลบสิบสาม เท่ากับผมจะใช้ไฟ สี่สิบเจ็ด หน่วย สี่สิบเจ็ด หน่วยคูณด้วย สี่ บาท ผมก็จะค่าชาร์จไฟหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท เพราะนั้นถ้าผมใช้รถไฟฟ้าค่าใช้จ่ายในการเดินทางผมก็จะน้อยลง เพราะผมมีโซลาร์เซลล์ด้านบน ติดโซลาร์เซลล์นะครับ ติดได้ ห้ามให้มิเตอร์ย้อนนะ ห้ามให้มิเตอร์หน้าบ้านย้อนนะ คือถ้าเราผลิตไฟได้เยอะ ในบ้านเราใช้ไฟไม่ถึง ไฟมันก็จะย้อนกลับไปที่ตู้ แล้วไอตัวมิเตอร์มันจะหมุนกลับ เขาจะมีตัวกันย้อนอีกนะเอมีตัวกันย้อนอีก คือคุณจะผลิตไฟใช้ในบ้านคุณจะใช้ไป แต่ว่า ห้ามให้มิเตอร์ย้อน มิเตอร์ย้อนจะมีปัญหา เวลาเขามาจดค่าไฟ นะ คือยังไงก็ต้องเราก็ยังต้องใช้ไฟหลวงอยู่ แต่ว่าถ้าจะเอาให้ถูก เอาให้ถูก ถูก ถูกกฎอ่ะ ก็ต้องไปขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ ขออนุญาตเพื่อที่จะใช้ไฟฟ้าใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ดำเนินการอยู่ เพราะเดี๋ยวมีโปรเจกต์อยู่ว่าจะเพิ่มอีกนะ อาจจะมี ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสักใบหนึ่งอาจจะออก Tesla Model X มาสักคันหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ไม่ออกซื้อบ้านดีกว่า <laughs> อันนี้ขำๆนี่ขำๆ แต่ว่าทุกวันนี้ที่ มีโซลาร์เซลล์ เอามาทำอะไรมีไฟ คือในห้องอ่ะ ในในตรงเนี้ยในร้านเนี่ย มันมีแอร์อยู่ เพราะฉะนั้นเปิดแอร์นะได้เลยมิเตอร์ไม่หมุน เราใช้พลังงานทดแทนจากด้านบนนะครับ จากโซลาร์เซลล์ลงมานะครับ เราเปิด โซลาร์เซลล์ลงมาเสร็จเราก็เปิดแอร์ใช้เลย เพราะฉะนั้น จากค่าไฟจ่ายอยู่เดือนละพันห้า ที่ร้านผมที่ร้านผมก็จ่ายอยู่เดือนละพันห้าเท่าเดิม อ่ะไม่ได้ว่ามันจะประหยัดไฟลดลงหรืออะไร แต่ผมมีแอร์ให้ใช้ตอนกลางวัน ถามว่าใครที่น่าจะติดโซลาร์เซลล์นะครับ แนะนำคนที่อยู่บ้านกลางวันอะ ร้านค้าร้านขายของอยู่บ้านตอนกลางวัน work from home อะไรเงี้ย หาขนาด โซลาร์เซลล์ที่มันเหมาะเหมาะกับที่เราเหมาะกับปริมาณที่เราใช้นะ ตอนนี้เขาก็แตกแขนงไปอีก เอ่อ ไปดูช่อง อะไรนะบูมทลิตเหรอ ไม่ใช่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  มีช่องหนึ่งจำชื่อช่องไม่ได้ เขาเอาไฟที่เหลือ มาขุดบิตคอยน์ คือไฟมันเกินอ่ะไฟมันเกินเขาห้ามขาย เขาห้ามเขาเขาห้ามให้มิเตอร์ย้อนใช่ไหมไปขอการไฟฟ้ามันก็จะขายกับขายกับการไฟฟ้าได้แต่ว่าเขาขายกลับแล้วมันไม่คุ้มมันได้น้อยเขาก็เลยเอาไฟปริมาณส่วนเกินเนี่ยเอามาขุดบิตคอยน์ซะพอขุดบิตคอยน์เสร็จก็เอาบิตคอยน์ไปขายมันได้กำไรเยอะกว่า อันนี้ก็แล้วแต่เป็นแนวทางนะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมมองอยู่ว่า ใช้รถไฟฟ้าก็คุ้มเพราะว่ามีโซลาร์เซลล์คุณก็แทบอะค่าใช้จ่ายในการเดินทางคุณแทบจะเป็นศูนย์เลยนะ คือถึงชาร์จเต็มถังทีหนึ่งวิ่งได้ห้าร้อยโลใช้ชาร์จทีหนึ่งสองร้อยกว่าบาท คำนวณกับรถยนต์ดูนะครับรถยนต์ อ่าเอารถผมเองเลย สามประตูเดินทางร้อยกิโลเติมน้ำมันสามร้อยนะร้อยกิโลสามร้อยอันนี้วิ่งห้าร้อยโลนะ เขาบอกว่าวิ่งห้าร้อยโลแต่มันไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงยังไงก็ได้สี่ร้อย สี่ร้อยหน่อยๆ อ่ะ สี่ร้อยโลเติม ไฟฟ้าอะไรสองร้อยกว่าบาท แต่แรกมาก็นั่นแหละ ก็ คำนวณเอา ถามว่าอ้าวแล้วซื้อรถไฟฟ้าดีไหมอยู่ที่การใช้งานครับ อ่ะไม่ใช่แบบ ซื้อมาแล้วเนี่ยจะไป ขับรถออกต่างจังหวัดไกลๆคุณก็ต้องวางแผนนะถ้าคุณคิดว่าจะใช้รถไฟฟ้าแล้วอ่ะรถเขาเป็น city car นะครับเขาไม่รถเดินทางไกล เขาออกแบบมาเป็น city car นะคุณจะขับ ไกลๆคุณก็วางแผนเอาตรงไหนมีปั๊มตรงไหนมีที่ชาร์จแบตเตอรี่เท่าไหร่แล้วควรจะชาร์จไหมต้องใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงในการชาร์จคุณจะไปแวะไหนไหมคุณจะไปกินข้าวหรืออะไรเนี้ยมันอยู่ที่การวางแผนของคุณคุณก็จะได้อีก feel หนึ่งนะครับในการเดินทางนะโอเควันนี้เรามาพูดถึงโซลาร์เซลล์ เพื่อที่เราจะวกเข้าเรื่อง ora good cat แล้วเดี๋ยวเรามาดูรถ ora good cat ที่ผมไปรีวิวมานะ สนุกสนุกนั่งดีหลังติดเบาะเหยียบทีติดตีนเลยพูดเลยขออนุญาตไม่สุภาพนิดนึงนะครับติดตีนจริง รถไฟฟ้ามันแรง รถมันไม่รอรอบ ไม่เหมือนเครื่องยนต์เครื่องยนต์มันรอรอบรถไฟฟ้าเหยียบปุ๊บมันมาปั๊บเลย ก็ สนใจนะครับ ไปที่โชว์รูมเกตวอลเขาได้นะเขาให้ขับฟรีนะเขาให้ test drive ฟรีคุณก็ไปลองขอเขาขับดูเนาะไปคุยกันเนี่ยผมสนใจอะไรมาลอง test drive ดูได้นะแต่วันที่ผมไปผมไม่ได้ test drive นะผมไม่ได้แบบขี่ไปผมลืม <laughs> ได้นั่งให้เซลล์ขับ ติดติดละติดติดดี ติดตีนดี โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอธิบายประมาณนี้ ของสงสัยตรงไหนนะถามมาได้นะผมจะอธิบายในมุมที่ผมเข้าใจนะ คือเอาเอาเข้าใจแล้วไปใช้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อะไม่ต้องเอาแบบภาษาช่าง ภาษา อะไรที่มันฟังยากๆอะเราเราแค่รู้พอว่า หนึ่งหน่วยคืออะไรและหนึ่งหน่วยมาจากไหนอะไรยังไงแค่นั้นพอ เนาะแต่ถ้าอยากรู้กว่านี้มากกว่านี้ก็หาข้อมูลเอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ